ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เอาดิ
โอ้ย
บักรอด มึงตัวกูอีกแล้ว มึงบอกกับกูว่าจังได ใส่ไม้สปงไม้สเปดมึงนั่น มึงบอกว่าคนสิเขามาเป็นร้อย กูย่างไปกูยังไม่เห็นหมาจักโตกูเห็นแต่บักปองนั่งซื้อเวิร์กอยู่ผู้เดียวนั่น อีโคเดียวคือกัน เลี้ยงสูงตายว่ามึงมีปัญญาสอนมันบอกอีปึก
ปา
เฮ้ย
ดปาดปาดมึงเป็นไผมึงจะมาด่าหลานกู
เอาแต่อย่างอย่างนั้นไม่แย่นี่
ว้ายเฮ้ย
เฮ้ย
สนานกูสิเอามึงเลย
มาโลด
ว้ายเอามึงเลยแล้ว
ย่านอยู่ตัวห่วย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ซ้ำเท่านั่นเพียงเจ้าน่ะ เท่าตายอยู่จังหน่อยน่ะ
เย็น
ไม่เห็นละ ศูนย์
ห่วย เย็น เอากินข้าวเนี่ย
กินลงบ่บู
เปียง
ศูนย์ กูว่าเท่าเด้อ
เปียง
เอามันอยู่ ศูนย์
เจ้าก็ใช่ดินี่
โอ้โหบักอันนี่ มึงเฮ็ดไปเรื่อยๆมึงเฮ็ดอีหยัง
มึงเห็นของแซ่บบ่
ของแซ่บติ
เออ
ไปมาซิมึงดู
เอา เฮ้ยมันนี่หัวหน้าของมึงวะ
กูว่ามันคึกคักว่ะ
อาจจะเป็นไอเขาก็ได้
เอ้ยแม่มึงตีกว่าเดียวกันไหนจริงๆวะนั่น
เอาโทรศัพท์มาเบิ่งคุยโทรเช็คเบิ่ง อ้วน
เอ้า
เอาเอาแมงไอ้เบิดเลยต้องอยู่กันแล้วไอ้ อาอยู่กินน้ำวัด อยู่มามันแล้ว เออเออ แม่มึงไป มึงอย่ามายุ่งยังวะนี่ไป ไป มึงอย่ามายุ่งกับกู กูรีบเผา ไปมาโอ้ มึงเฮ็ดหยัง
มึงเผาบ้านหยัง เผาอะไรแตกเนี่ย ฮะ เอาครับ
หยุด หยุดทั้งคู่เลย มืด เขาไปอยู่หยังในนั่น ออกมาซะ มืด
บ่ไปบอก ไปคือฟิวบอกรอดอยู่
ออกมา มาคุยกันเถอะ
บ่ต้องไปโอมัน ปล่อยมันตายไปกับขี้นั่น ฟิวพอฟิวแม่มันอย่างอยู่ในห้องน้ำ ปล่อยมันตาย
ตีกูไม่รอดตีกู
เอามึงใจมึงก็ออกมา
ตีกูไม่รอด
หืม
บอกน้ำนองดีๆ ออกมาเด้อออกมา
ปล่อยมันตาย
มืด มืด ออกมาสาบ่เป็นหยังดอก มืด
บ่
เอลคอนกรีต ผลิตสินค้าคุณภาพ ลูกค้าพึงพอใจ พัฒนาก้าวไกลอย่างต่อเนื่อง ไม่หดรถชิดหรอก
เฮ้ยล่ะ ทำไมไฟดับ
ก็ตามนั่นล่ะ ถือตัด บ่มีเงินจ่ายเขา กูว่ามันบ่คือดอกปอก บ่เป็นตลอดว่ะ เงินดีอีวินแลฟูคืออีเกมมันล่ะ
ทำไมผักเหี่ยวเนี่ย คนงานหายไปไหนวะ
ก็บ่มีเงินจ่ายเขา เขาจะอยู่ให้อีพออยู่แล้ว กูบอกมึงแล้ว มึงมาเปิดหาที่แตกอย่างอยู่ทง มึงจะเปิดให้ไผซื้อ ให้ผีที่ซื้อปอง ฮะ กูว่าแล้ว มึงต้องคิดผิด เป็นไงอะ ฮะปอง ไม้สะพุงไม้สะเปียนมึงอะ เซ ภาพในหัวที่มึงคิดไว้ โอ้ให้ไปตรงสิติภาพในหัวมึงไหม มันก็เป็นสีเจ๋งๆวะ ฮะ มึงอยากมึงได้ตัวนี่ ทุบถิ่มแมนเลยวะ หรือมึงจะตั้งไว้เท่ๆฮะ สร้างไว้ไป ต่อไปฝังมึงขัก ไว้แต่ฝังจะขวางไว้ฝัง มึงตายแล้วเผาใช่หนีเลย ฮะมึงจะเอาเทพอ่ะนี่เด็ก บ้านมึงเว้ยแม่บอกมึงไปเทพ บ่ยังดอก บ่ยังดอก
เฮ้ยนี่มึงไม่รดน้ำมันบ้างเลยเหรอวะ
ก็คนงานเขาบ่อยู่สองสามมื้อแล้วผักมันขายบ่ดีบ่มีเงินจ้างเขาต่อดอก กูเบิ่งเอาผู้เดียวบ่เบิดดอก กูเอาเบิ่งเท่าที่กูเบิ่งได้นั่นล่ะ ก็กูบอกว่าไฟมันดับมึงโง่มึงโง่เนี่ย
สวัสดีครับ คุณป่องใช่ไหมครับ สะดวกคุยสักครู่ไหมครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่มาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ พอดีจะมาแจ้งผลที่คุณป่องได้ยื่นขอการรับรอง ดงผักออร์แกนิกไว้นะครับ อันนี้เป็นเอกสารการรับรองครับคุณป่อง เนื่องจากว่า เนื่องจากดงผักของคุณป่องนะครับ สร้างอยู่กลางทุ่งนา ดังนั้นจึงมีโอกาสที่น้ำจากทุ่งนาซึ่งปนเปื้อนสารเคมีจะไหลเข้ามาสู่ดงผักได้ ดังนั้นจึงยังไม่ผ่านการพิจารณามาตรฐานออร์แกนิกนะครับ
กูอะ บ่เท่าใดดอก แต่ครูแก้วกับน้องกูนี่ติ
ยิ้มแหน่ มื้ออื่นค่อยจ่ายก็ได้เนาะ มันบ่แม่นหลอดคนเก่าเดะนี่ บ่เป็นหยังอย่าคิดหลาย เดี๋ยวรถเก๋งอะ เราค่อยซื้อก็ได้เนาะ ส่วนพื้นเดี๋ยวค่อยปูกระเบื้องก็ได้ เราก็ปูสาดน้ำมันไปก่อนเนาะ เนาะ ยิ้มแหน่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิยิ้มนี่ หึ รอด อืม ยิ้มก่อน ยังบ่ยิ้มอีก เอากอดกอดกอด <laughs>
มึงบริหารร้านจังใดคือให้เป็นจังซี่ มันคำว่ามึงนั่นคือเว้าดีแท้ไม้สปงสเปนอีหยังของมึงนั่นเว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้ที่หลัง
ซื้อผักนะคะ
ร้านปิดแล้วครับ
คือจังปิดไว้อย่าเพิ่งเปิด
ร้านปิดแล้วครับ
กูว่าสโตร์ผัก มันบ่ได้สำคัญอิหยังสำหรับมึงขนาดนั้นดอก ต่อให้มึงเฮ็ดสำเร็จ หรือบ่สำเร็จ มันก็บ่ได้อยู่นำมึงตลอดไปดอกป่อง พู้น พ่อมึงพู้น นอนอยู่บ้านหัวล้านล้านพู้น
รอด
ส่วนแบ่งมัน
ป๋องก็กินข้าวบ่ป๋อง
ผักเลดโอฟตอนนี้ผมเป็นคนปลูก ผมปลูกเมื่อวันที่เอ่อยี่สิบห้าพฤษภา ลงมือปลูกเองกับมือฮะ เราดูแลผักให้ผักดูแลคุณ
เอาป๋อง เขาคือสั่งผักมาหลาย